กราบสวัสดีผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POMXD ครับผม วันนี้โอ้โห คิดถึงกับบรรยากาศ การเปิดคลิปอะไรแบบนี้มากเลยนะผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยหยุดทำคลิปมาน่าจะเกือบสองเดือนได้แล้วนะผมที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะไม่ได้ลงคลิปในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้อัปเดตคลิป ปัจจุบันว่าเราเป็นยังไงหรือทำอะไรกันอยู่เนี่ยคือผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะผมเนื่องจาก หลายๆอย่างนะครับผมหลักๆเลยคือเรื่องไม่มีเวลาแล้วก็โฟกัสกับการแข่งขันซะส่วนใหญ่นะครับผมคลิปที่ได้เห็น อัพล่าสุดน่าจะเป็นคลิปในเรื่องของการแข่งขันนะครับผมเป็นพวก เขาเรียกอะไรเป็นคลิปที่ไม่ใช่ vlog อ่ะเป็นคลิปที่แบบว่าการแข่งขันปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไปติดตามดูกันนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมผมกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับผมอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับผมต้องต้องยอมรับเลยว่าตัวผมเองเนี่ยขาดในเรื่องของ ความสม่ำเสมอเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมหลังจากที่คลิปล่าสุดของเราเนี่ย ได้ซื้อ R15 มาจำกันได้ไหมอ่าเราซื้อ R15 มานะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเมาส์หน่อยแล้วกันนะครับผมก็คันนี้เนี่ยตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยนะครับผม อ่าเราก็เอาไป service ที่อ่าร้าน U-Turn Shop นะครับผมเอาไป service ที่ร้าน U-Turn Shop นะครับผมเพื่อที่จะ เช็คความพร้อมในการขับขี่ลงสนามนะครับผมก็ ปรากฏว่า พี่โก้เนี่ยหรือว่าโค้ชของเราเนี่ย ก็ได้เช็คคันนี้นะครับผมปรากฏว่าเพื่อนๆรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น รถคันนี้เป็นรถอุบัติเหตุมานะครับผม คืออันนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะครับผมวันไปซื้อเนี่ยเราก็คิดว่าแบบว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นรถแบบสภาพใหม่ที่ไหนได้พังนะผมทั้งคันเลยโครงเบี้ยว โครงเบี้ยวนะครับผมโครงเบี้ยว ศูนย์ไม่ตรงบ้างคือทุกอย่างครับผมไม่มีอะไรที่แบบว่า คือเป็นรถที่ขี่บนถนนได้แต่ แต่ไม่พร้อมที่จะเอามาขับขี่ในสนามเพราะมันไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งนะผม ก็กลายเป็นว่าคันนี้ก็ต้องจอดไปอีกประมาณหลายอาทิตย์นะผมเพื่อที่จะเอาไปดัดโครงดัดนู่นนี่นั่นแผงคออะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้มัน สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับผมจนทำได้เรียบร้อยนะผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาขี่ไม่มีเวลาได้ลองก็เลยเนี่ยนะฮะ เป็นเดือนนะผมกว่าจะได้มาลองขี่คันนี้นะผมน่าจะมี สองสาม เดือนได้นะครับผมหลังจากซื้อรถมาแล้วไม่ได้ขี่นะครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมก็เรื่องราวมีประมาณเท่านี้ก็ถือว่าโดนหลอกขายมานะครับผมใช้คำว่าโดนหลอกดีกว่าแต่ผมก็ได้คุยกับทางเจ้าของแล้วนะครับผมเจ้าของคนที่ขายผมเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่รู้นะผมแต่ เขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกผมว่ารถคันนี้เป็นมือสองหมายถึงว่าเขาก็ซื้อมาอีกทีหนึ่งนะผมเราก็นึกว่าเขาเป็น มือหนึ่งนะผมฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าต้น ต้นมาต้นตอมันเป็นมาจากอะไรหรือเป็นเพราะอะไรนะผม ก็ถือว่าผ่านมาแล้ว ก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ได้ทราบนะผมถึงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมกับเจ้ารถคันนี้นะครับผมมา เรามาดูของแต่งรถคันนี้กันดีกว่าใส่ไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมมา ชิ้นแรกก็เราเปลี่ยนเป็นปลอกแฮนด์นะครับผมเป็นของโดมิโนโดมิโนโทษที เป็นปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับผม เพื่อให้มันรู้สึกว่าจับถนัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่เราหายไปเนี่ยผมเพิ่งค้นพบตัวเองว่าผมเป็นคนที่ขี่ปลอกแฮนด์อ้วนนะครับผมอันนี้เป็นปลอกแฮนด์ลีบอ่าเป็นปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์เล็กนะครับผม อาจจะจับไม่ค่อยถนัดหน่อยแต่คิดว่าตอนอาจจะช่วงซ้อมไม่มีผลอะไรหรอกแต่แข่งเนี่ยมีผลนะครับผมเพราะมันรู้สึกมันไม่เต็มมือนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ใส่มาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็นี่เลย ล่าสุดเลยนะครับผม เป็นโช้คนะครับผมก็เรียกว่าไส้โช้คดีกว่าเป็นไส้โช้ค Öhlins นะครับผม เป็นตัวปรับ preload ได้อย่างเดียวนะครับผม preload บวกลบได้อย่างเดียวนะครับผมต่อตัวนี้ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณสามร้อยหรือห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละ อันนี้สำคัญมากกับการ อยู่ในรถซ้อมนะผมสำคัญมากสำหรับการซ้อม circuit นะผมพวกเรื่องอุปกรณ์โช้คช่วงล่างเนี่ย มาฝั่งนี้เลยครับ ไฮไลท์เลยตัวนี้ ท่อนะครับผมนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนพูดถึงเรื่องท่อมาดูนี่ มาดูนี่มาดูนี่ จอดนานจัด จนแมงมนแมงมง <laughs> แมงมุมยังแมงมุมแมงมุม
เออ
ขนาดแมงมุมยัง <laughs> ขนาดแมงมุมยังทำรังเลยนะครับผมเนี่ย สุดยอดมากนะผมจอดนานจัดแล้วก็นี่ครับผมท่อ ไก่สารแดงนะครับผมนี่ ดีกรีระดับแชมป์ประเทศไทยนะผมในรุ่น R15 หนึ่งร้อยห้าสิบนะผมเป็นรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยสำนักนี้เนี่ยทำรถเนี่ยเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับผมเราก็เลยเลือกใช้ ท่อใบนี้นะผมยี่ห้อนี้แบรนด์นี้เลยนะผมแล้วก็ มีไล่สเตอร์นิดหน่อยแล้วก็เป็นโซ่ ดี ไอ ดี นะผมประมาณนี้ นะครับผมก็ เดี๋ยวใกล้เวลาเราได้ซ้อมแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวลงไปซ้อมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้า ผมคิดอะไรได้หรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมบอกนะครับผมก็ ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปซ้อมกันเลยดีกว่าไป ครับผมก็ หลังจากที่เราซ้อมรถเสร็จแล้วในฮีทแรกเนี่ยก็ ก็เหนื่อย <laughs> ไม่รู้จะบอกอะไรก็เหนื่อยนะครับผม เนื่องจากความรู้สึกหลังจากขี่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าปลอกแฮนด์เนี่ยทำให้ผมเหนื่อยเพราะว่ามันลื่นอยู่ตลอดเวลามันทำให้เหมือนเราขี่แล้ว เบาะก็ลื่นอะไรก็ลื่นมันดูแบบขัดไปหมดนะผมแล้วก็กิฟ กันลื่นถังก็ไม่มีอีกทำให้เรารู้สึกว่าขี่รถแล้ววันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะผมมันดูแบบ เหมือนคนพยายามขี่มากเกินไปนะครับผมแต่ก็ ไม่มีอะไรหยุดยั้งผมได้นะครับผม หลังจากขี่รถเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มีตัวช่วยนะครับผมนี่ คอวีพาวนะครับผมก็คือ อารมณ์เป็นเหมือนน้ำเกลือแร่นะครับผมเป็นวิตามินนะครับผมหลังจากเราทำกิจกรรมเหนื่อยๆหรือว่าก่อนเราทำกิจกรรมเนี่ย ดื่มตัวเนี้ยช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่นหรือว่าเป็นเหมือนพลังงานอะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่า ช่วยกระตุ้นให้เราแบบว่ารู้สึก fresh อยู่ตลอดเวลานะผมก็แนะนำเลยนะผมคอตัวนี้นะครับผมรสชาติเหมือน แป๊บนึง อืม เหมือนน้ำผลไม้รวมอ่ะเออคล้ายๆแต่อันนี้อาจจะเป็น ผลไม้รวมที่รู้สึกอ่อนๆกว่าแต่มีความแบบ เปรี้ยวๆนิดๆนี่ครับผมคอแนะนำเลยนะครับผมสำหรับนักกีฬานะผมต้องมีนะครับผมผมมีเป็น เป็นเป็นเป็นลังเลยนะครับผม ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นลงลงซ้อมนะครับผม กับ Yamaha วาย แซด เอฟ R15 คันนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีขี่กับน้องฝั่งนู้นนะครับผมนี่ลองแพนกล้องไปดู อ่านะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปขี่จับเวลากันนะครับผมในฮีทที่สาม นะครับโดยมี สีพลเมียนะครับผมเป็นคนถือป้ายบอกเวลาแล้วก็จับเวลานะครับผม ในส่วนของป้ายเวลาเนี่ยก็จะมีบอกอยู่ มีบอกอยู่สองอย่างนะครับผม อันแรกเนี่ยเป็นเวลาที่เราขี่นะครับผมอันที่สองคือรอบนะครับ จะได้รู้ว่าเราขี่ไปกี่รอบแล้วนะครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยแรงเราเนี่ยยังเหลือไหมหรือเราจะบริหารจัดการเรื่องแรงยังไงแล้วก็เวลาเนี่ย เราขี่เวลาดีมากไหมเราจะได้กดเวลานะครับผมก็ อันนี้คือคร่าวๆในส่วนของป้ายเวลานะครับ เดี๋ยวพอเราออกสตาร์ทไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเราก็ต้องใช้ สมาธินะครับผมส่วนหนึ่งในการขับขี่นะครับผม สีพาราเมียนะครับผมนั่งบอกเวลาตรงนี้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเอ่อ วอร์มยางกันก่อนนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เอาผ้าวอร์มยางกลับมาจากบุรีรัมย์นะครับผมเลยต้องวอร์มสดเอานะครับผมแล้วเราใช้ยาง Pirelli ด้วยนะครับผมทำให้เนี่ย เราต้องใช้เวลาในการวอร์มยางสักนิดนึงเนื่องจากยาง Pirelli เนี่ยไม่สามารถออกไปแล้วสามารถขี่ได้เลยนะครับสักสองรอบสามรอบประมาณนี้นะครับผม อ่ะครับผม ในภาพที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้ก็ เป็นในส่วนของ heat ที่สี่นะครับผมใน heat ที่สี่เนี่ยในรอบนี้เนี่ย เราก็มีพี่โก้นะครับผมอัศวินคงทนไพศาลเนี่ย มายืนกำกับอยู่ข้างสนามหรือว่าเป็นโค้ชของเรา ในปีนี้นะครับผมเป็นโค้ชประจำทีม ที เอ็น พี Motorsport ของเราในปีนี้นะครับก็บังเอิญพี่โก้นะครับผมซ้อมอยู่สนามใหญ่พอดีนะครับผมแล้วก็พอพี่โก้ว่างเนี่ยก็เลยแวะมาดูนะครับผมก็ ถือว่าดีเลยนะครับผมพอพี่โก้ได้มาดูในการซ้อมใน heat ที่สี่เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับขี่หลายๆอย่างนะครับผมในเรื่อง หลายๆอย่างเลยนะครับผมภาพรวมเลยทั้ง การเร่งการเบรกท่านั่งนะครับผมพี่โก้ก็มาช่วยแนะนำมาช่วยติวนะครับผมจริงๆเนี่ย พี่โก้เนี่ย มา train เราอยู่ประมาณ สอง สอง heat ต่อจากนี้นะคือก็คือ heat นี้แล้วก็ heat ต่อไปนะครับผมแต่ heat ต่อไปเนี่ยเราไม่ได้มีภาพให้เพื่อนๆได้ดูเนื่องจาก แบตหมดนะครับผมแบตกล้องหมดเมมกล้องเต็มหรืออะไรเนี่ยแหละนะผมก็เลยไม่มีภาพให้เพื่อนๆได้ดูก็เลยมีแต่ภาพในส่วนของ heat ที่สี่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมในส่วนของ heat นี้เนี่ยก็ในเรื่องของท่าทางเนี่ยใน heat นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยงามมากๆนะครับผมแต่เราไม่มีภาพ มุมไกลหรือว่าเป็นภาพจับด้านนอกให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมมีแต่มุมมอง GoPro แต่จะแต่ให้เพื่อนๆเนี่ย สังเกตดูว่าการก้มตัวการโน้มตัวเนี่ย จะเยอะกว่ารอบแรกๆนะครับผมสังเกตที่ GoPro เนี่ยจะเห็นถุงมือนะผมอยู่ใกล้ๆแฮนด์อยู่ใกล้แขนเนี่ยอันนี้คือเราโน้มตัวเยอะลงไปเป็นพิเศษนะครับผมก็คือเราเน้นทั้งในเรื่องของท่าทางการขับขี่แล้วก็ในเรื่องของเวลาด้วยนะครับผมก็ในส่วนของ heat นี้เนี่ยก็วิ่งอยู่ในนาทีศูนย์หกนะครับผมก็คือหลังจากที่พี่โก้มาติวเนี่ย train อยู่ข้างสนามเนี่ยก็มีเวลาให้เห็นเลยนะครับผมเวลาลงมาเนี่ยสองวิเลยจากที่เราวิ่ง heat หนึ่ง heat สอง heat สามอยู่ในนาทีศูนย์แปดเนี่ยพี่โก้แค่มายืนข้างๆมายืนมายืนกดดันอยู่ข้างๆเนี่ยก็ลงมาสองวิเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆรับชมคลิปไปนะครับผมอย่างสนุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเห็นต่อจากนี้พอพอจบการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเบื้องหลังที่พี่โก้มาติวอยู่ข้างสนามด้วยนะครับผมก็ โอเคครับรับชมกันต่อได้เลย อ่ะครับผม วันนี้เราก็ซ้อมกันเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผลสรุปการซ้อมวันนี้ก็ไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมนะครับผม heat แรกก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ ปรับตัวกับสนามแล้วก็ทำความเข้าใจกับรถนะครับผม เพราะว่ารถเนี่ยไม่เคยขี่มาก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของสเตอร์ก็ไม่พอดีนะครับผม แต่เราก็ ต้องปรับตัวเข้าหานะครับผม อย่าง อย่างปัญหาวันนี้ที่เจอคร่าวๆก็แค่ ปลอกแฮนด์เล็กไปนะครับผม รู้สึกขี่แล้วเนี่ยมือแตกเลยเนี่ย อ่า มันไม่นุ่มนะครับผม แล้วมันก็เล็กไป เราก็คิดว่ามันจะดีสุดท้ายไม่ดีนะครับผม ไม่เหมาะกับ racing แล้วแต่คนดีกว่าใช้ว่าแล้วแต่คนแล้วกันเนาะสำหรับผมก็ถือว่าไม่ผ่านนะผมก็ต้องกลับไปใช้ปลอกแฮนด์อ้วนนะครับผม แล้วก็สเตอร์เดี๋ยวอาจจะ ขึ้นอีกสักฟันสองฟันนะสเตอร์หลังให้มันจัดกว่านี้หน่อย เวลาเร่งออกอะไรเงี้ยมันจะได้มีความเร็วนะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของท่านั่ง position ต่างๆนะครับผมมันเบาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเดี๋ยวเราอาจจะซื้อเป็น fairing สนามมาใส่ยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูนะครับผม ผลเวลาของวันนี้นะครับผมที่ซ้อมทั้งหมดกี่ heat ไปเจอสี่ป่ะ สี่ heat นะครับผม heat แรก ก็อ่าก็ได้นะผม heat heat แรก heat สองเนี่ยก็คือยืนอยู่มันหนึ่งนาทีหรืออะไรหนึ่งนาทีใช่ไหม
หนึ่งนาทีแปดยังไม่ใช่แปดวิหรอก
หนึ่งนาทีศูนย์แปดใช่ไหมอ่า หนึ่งนาทีศูนย์แปดนะครับผม heat หนึ่ง heat สองจน heat สามนะครับผมได้พี่โก้นะครับผมมายืนกำกับอยู่ข้างสนามนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเร็วไปโดยปริยายเลยนะผม
รอบนี้ต้องมีเลยเก้าพันอยู่ในนั้นอ่ะเก้าพันห้าหมื่นอยู่ในนั้นอ่ะ
ในโค้งอะ
แหกไปอย่างเงี้ยเสียงไม่เสียงห้ามขาดใช่ว่าเสียงห้ามขาด ในตัวพี่ก็เติมไหน
Best lap คือเท่าไหร่
หกหกหกแปด
หกแปดเร็วสุดเหรอไม่ใช่เดี๋ยวอัดเร็วกว่านั้นป่ะ
หกหกแปด
หกอ๋อหกหกแปดก็คือหนึ่งนาที หกจุดหกแปด วินาทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วนะครับผมแต่ก็ ต้องเร็วกว่านี้นะครับผมเพราะว่าน้องๆเนี่ยที่ว่าตัวเล็กๆเนี่ยเขาขี่กันอยู่หนึ่งนาทีสี่ หนึ่งนาทีห้าอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ผู้ใหญ่พัฒนาไปแข่งกับเด็กนะเนี่ย นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ขี่ไปทั้งหมด น่าจะมีประมาณห้าสิบรอบได้นะครับผมสี่ฮิตรวมกันประมาณห้าสิบรอบได้ก็ผลลัพธ์ก็คือมือแตกนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็โอเคจบไปแล้วกับ vlog วันนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็จะพยายามกลับมาทำคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ ปิดเหมือนรายการทีวีเลยเฮีย